กราบสวัสดีคนดูด้วยนะครับ วันนี้ผม จะมาแจก คิว อาร์ code นะครับ แลกของ เป็นอันนี้นะครับ เป็นของที่ได้รับมาจาก Free Fire ไงนะครับ Free Fire นี่นี่นี่ ผมกดรับแล้วนะ ท่านผู้ชมก็อาจจะงงนะครับว่าเป็นของอะไร อันนี้ผมยังไม่รู้นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาสอนนะฮะ อย่างแรกเลยครับ ให้เรา เดี๋ยวผมจะทิ้งรูปไว้ให้นะครับ เป็นรูป คิว อาร์ code นะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เราไปโหลดแอป แอปสแกน คิว อาร์ code มานะฮะ แล้วกดเข้าไปครับ เราต้องเล่นสองเครื่องนะฮะ เพื่อจะได้แบบว่า มันจะได้หา คิว อาร์ code ได้ง่ายนะฮะ นี่ครับ นี่นะผมได้เอา คิว อาร์ code มาแล้ว สมมติ ผมผมตั้งการใส่ คิว อาร์ code ต้องใส่ให้ครบสิบ คิว อาร์ code นะครับ นี่ครับ แต่ปุ๊บกด กดตรงที่เป็น O P E N นะครับ กดเข้าไปเลย โอเคครับ แล้วก็รอมันนะฮะ เดี๋ยวรอแอปมันก่อน แล้วก็กดกากบาท มุมขวาบนนะฮะ กดกากบาท เข้าแอปมานะฮะ นี่เป็นเบราว์เซอร์นะฮะ รอก่อนนะท่านผู้ชม เนี่ยมันเป็นรูปหมุนอย่างนี้ให้เราเอียงโทรศัพท์แนวนอนนะฮะ แล้วก็จิ้มไปที่หน้าจอครับ ดูมุมซ้ายล่างครับ ตรง ตรงรูปกดออกครับ มันจะมีอยู่ ให้กดปึ๊ก มันก็จะหมุนมานะฮะ หมุนตามนี้ครับ แล้วก็กดตกลงไป มีข้อผิดพลาด เพราะว่าผม ผมได้ ใส่หมดแล้วนะฮะ นี่ครับ ใส่หมดแล้ว อย่างนี้นะครับ มันหมดเขตแล้ว เดี๋ยวต้องรออีกนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะครับ อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะ มาจาก บี เอ็น เอ็น นะครับ เป็นผู้ร่วม สนับสนุนนะ ผู้สนับสนุนนะ เดี๋ยวเวลาหมดไปแล้ว หมด หมดเวลาทำกิจกรรมแล้วนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ไปเจอกันในเกมต่อเลยครับ โอเคครับ กลับมาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ก็ ใครที่ ใครที่ทำแบบผมนะครับ ก็จะได้รับเป็นกล่องนี้ไปเลยครับ ว้าว แล้วพบกันใหม่ที่ Free Fire อะไรไม่รู้นะครับ นี่ครับ อย่างนี้ต้องเปิดให้ผู้ชมดูแล้วสักกล่องหนึ่ง